ครับสวัสดี
นี่ เออน่ากินมากบะหมี่เบตงท่วมท่วมเลยจ้า
อ๋อ
ขายดีกว่าเดิมใช่ปะ
ครับใช่
ประมาณเนี่ยนะหมูแดงน่ากินมากนี่ร้านนี้ชื่อบะหมี่กวางตุ้งเบตง
แปด
เปิดมาสิบแปดปีแล้วเธอคิดดูว่าฉันกินมาสิบแปดปีแล้วอ่ะเนี่ยร้านเนี้ยเนี่ยหมูแดงเขาทำเองเธอดูเด็กเข้ามาดูใกล้ๆหมูแดงแล้วนี่เกี๊ยวนี่เธอดูเกี๊ยว นี่ดูเกี๊ยวลวกออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ เธอน่ากินมากวันนี้หนูขอห้า
ครับ
บะหมี่เบตงอร่อยมากเป็นเจ้าประจำของฉันที่แบบว่าเส้นเหนียวนุ่มมากเขาเปิดตั้งแต่เช้ากี่โมงแล้วพี่
สิบเอ็ดโมงเช้า
สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มมีกวางตุ้งเบตง อยู่ซอยโชคชัยร่วมมิตรเธอมีวิธีการ
ครับ
ลดลวกน้ำเปล่าก่อน
เออ ครับ
ลวกน้ำเปล่าเสร็จแล้วล้างล้างแป้งให้ออก
เออ
อ่ะแล้วนี่
น้ำร้อน
คนนี่
ครับ
ถ้าหนูมาช่วยพี่ขายดีไหม
ได้ ดีครับจะได้ขายดีกว่าเดิม
ว้ายพี่ทุกวันนี้พี่ก็ขายดีอยู่แล้ว
ครับสวัสดี
นี่ ชิ้นปิ้งเจ้านี้น้ำจิ้มอร่อยมากแต่น้ำจิ้มเขาจะเผ็ดนะเธอฉันบอกก่อนนะน้ำจิ้มคือรสนี่ น้ำจิ้ม นี่บะหมี่น่ากินมากเธอ บะหมี่แล้วมีซุปเขามีซุปให้ซุปเขาอร่อยมากบะหมี่โบราณแต่จริงๆเขาใส่ผักกวางตุ้งด้วยนะเธอ เขาใส่ผักกวางตุ้งแต่ว่าฉันนะไม่เอาผักกวางตุ้งขอกินก่อนเลยนี่อือหือ อืมหมูแดงเขาหอมมากอ่ะเขาเหมือนหมูแดงลมควันนะเธอ เส้นเหนียวมากนุ่มมากอืมเหนียวนุ่ม คือลวกเส้นแล้วเส้นไม่เละอ่ะ อืม อืม บาย